สิ่งที่จริงๆแล้วมันคือมันคือสัญญาณของการที่แบบครอบครัวของเราอะเริ่มสัมพันธ์ไม่ดีแล้วนะคะครอบครัวพังแล้วนะคะหรือก็เป็น toxic family แหละคือเป็นครอบครัวที่เริ่มเป็นพิษแล้วอะ <laughs> มีอาการในครอบครัวเป็นพิษแล้วมีทั้งหมดเจ็ดสัญญาณด้วยกันสัญญาณแรกนะคะนะในการที่ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มไม่ดีแหละข้อที่หนึ่งนะคะก็คือว่า มีคนรู้สึกหรือเราเองอะหรือลูกเราหรือสมาชิกในครอบครัวนะคะ feeling แบบนี้นะคะรู้สึกไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนในครอบครัวนะคะถูกมองข้ามนะคะเวลาที่เรื่องนี้บางทีอ่ะหลายๆคนเนี่ยพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกเนี่ยอ่ะครูบอกสอนไปปุ๊บเนี่ยก็บอกทางแก้ไปเลยแล้วกันพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกนะคะแล้วก็เหมือนกับบางทีเนี่ย พอมีลูกคนโตคนกลางคนเล็กอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็บางทีเราไม่ได้แบบรู้สึกว่าลูกที่สมมุติว่าลูกที่แบบเก่งแล้วแข็งแรงแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจจากพ่อแม่เท่าไหร่ก็แบบโอ๊ยคนที่แบบยังอ่อนแออยู่ก็ยังไปดูแลอยู่อะไรเงี้ยแล้วคนนั้นน่ะบางทีก็จะรู้สึกว่าแบบส่วนใหญ่ลูกคนกลางถูกมองข้ามจริงๆแล้ว <laughs> จะชอบแบบว่ารู้สึกเฮ้ยทำไมฉันไม่ถูกแบบว่า treat เหมือนคนอื่นทำไมฉันไม่ถูกดูแลเพราะถูกมองข้ามเนี่ยมันไม่ใช่แค่กระทบในสถาบันครอบครัวนะคะมันจะไปกระทบด้วยในตอนที่เขาทำงานมันเหมือนมีปมอยู่ในใจอะนะคะแล้วเวลาพอไปที่ทำงานเนี่ยเวลาเขาถูกมันจะเป็นแบบมันติดไปแบบนี้เลยอะไปที่ทำงานไม่มีใครเห็นค่าอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นแบบนั้นอะคือมันเกิดจากตอนแรกเลยมาจากสถาบันครอบครัวดังนั้นเนี่ยเวลาที่นะคะอยู่ในในบ้านเนี่ยนะคะให้เรา make sure ว่าอาจอาจจะไม่ใช่ลูกบางทีอาจจะเป็นพ่อแม่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะให้ความสำคัญแบบว่าอย่าให้ใครในบ้านเนี่ยนะคะหายไปคือเขาแสดงความคิดเห็นคนนี้พูดออกมาก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรับฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเขารู้สึกแบบนั้นเนี่ยนะคะก็จะทำให้ในครอบครัวของเราเริ่มไม่ healthy แล้วนะคะเริ่มไม่เป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ค่อยดีแล้วเพราะบางถ้าคนใดคนหนึ่งรู้สึกว่าไม่มีตัวตนพูดไปก็ฉันเป็นอากาศธาตุอะไรเงี้ยนะคะข้อที่สองนะคะใครบางคนในบ้านเนี่ยนะคะหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกเราเนี่ยนะคะถ้าเราเลี้ยงลูกด้วยความที่แบบเขารู้สึกว่ากดดันอันนี้ก็จะเป็นไม่ไม่ healthy แล้วนะคือเขาเรียกว่า toxic แล้วนะคะจะครอบครัวจะเริ่มแบบว่ามีพลังงานที่ไม่ดีออกมาแล้วนะคะถ้าใครที่เลี้ยงลูกด้วยความกดดันซึ่งนะคะครูเห็นว่าแบบในในสังคมปัจจุบันนี้มันเยอะมากเลยจริงๆเป็นมานานแล้วแหละก็คือว่าเขาเรียกอะไรพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่าอยากให้ลูกอะนะคะแบบว่ามีชีวิตที่ดีแต่จริงๆแหละพ่อแม่บางคนอยากให้ลูกได้สอบได้ที่หนึ่งอยากสอบได้เป็นหมอเป็นอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเติมเต็มความฝันของพ่อแม่ <laughs> คือไม่ใช่ของลูกนะแล้วมันเป็นเยอะมากเลยเมื่อก่อนคือเติมเต็มว่าแบบฉันจะได้อวดเพื่อนได้ว่าลูกฉันเก่งฉันจะได้แบบว่าอวดคนนั้นได้คนนี้ได้อวดญาติได้นะอวดต้นตระกูลได้ว่าเนี่ยลูกฉันเก่งแล้วก็สอบติดแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นนะคะโดยที่ไม่รู้เลยว่าเวลาที่เราใส่ pressure ไปที่ลูกเนี่ยใส่ความกดดันไปให้ลูกเนี่ยนะคะครอบครัวของคุณเต็มไปด้วยพลังงานที่ไม่ดีแล้วนะมันจะเริ่ม toxic แล้วนะคะเพราะเวลาที่การกดดันเนี่ยนะคะจริงๆแทนที่ลูกจะได้ปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของเขาเนี่ยนะคะไอการทำแบบนี้จะทำให้ แต่จริงๆเขาเก่งได้กว่าเนี่ยนะคะแต่เขาก็ถูกกดเอาไว้จนวันหนึ่งเนี่ยคนที่เก็บกดมากๆเนี่ยนะคะจะปลดปล่อยในทางอื่นนะพลังงานมันแบบ <laughs> มันจะต้องไปทางอื่นนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือให้เราอะ ลูกจะทำอะไรไม่เป็นไรหรือจะตัดสินใจทางไหนไม่เป็นไรเลยลูกจะรักทางไหนแม่ support เต็มที่นะคะแม่ support เต็มที่แล้วก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าลูกจะล้มอ่ะแม่จะอยู่ข้างๆที่จะคอยประคับประคองกันไปแบบนี้นะคะโอเคไหมข้อที่สาม คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อเมื่อเมื่อใครบางคนในครอบครัวนะคะสมาชิกในครอบครัวรู้สึกถูก เข้าใจผิด อ่ะอันนี้ก็จะทำให้ครอบครัวเราเริ่มแตกได้นะคะ <laughs> ก็คือว่านี่จริงๆแล้วทั้งเจ็ดข้อเนี่ยเป็นจิตวิทยาทั้งหมดนั่นแหละนะคะก็คือเอ่อแตกแยก จากการที่แบบเข้าใจผิดกันเนี่ยแหละนะคะคือการที่บางทีเนี่ยเวลาที่เอ่อบางทีบางบางเรื่องเราไม่คุยกันตรงๆอ่ะ <laughs> นะพอเข้าใจผิดแล้วบางคนที่ชอบเป็นโรคประชดประชันด้วยก็มีอ่ะนะก็คือ <laughs> พอวันนี้เสร็จปุ๊บเข้าใจผิดเออเป็นอย่างนั้นไปเลยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องค่อยๆคือมันก็แก้ได้ด้วยการที่แบบว่าให้เราเองเนี่ยนะคะในทุกข้อเลยนะมันจะแก้ด้วยการที่แบบว่าเราต้องสามารถที่จะค่อยๆพัฒนาเรื่องของความรักแบบไม่มีเงื่อนไขให้กับคนในครอบครัวเราอะนะว่าแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะเข้าใจนะแล้วก็แบบไม่ไม่ไม่จัดไม่ตัดสินเขาว่าเขาถึงจะกล้าพูดสมมุติว่าเราเข้าใจผิดอย่างเงี้ยเข้าใจผิดเราก็สามารถกล้าแก้ไขได้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยนะคะครูคนแม่เคยเข้าใจผิดครูครั้งหนึ่งนะคะก็คือว่าเหมือนไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออมันมีมีคนมาฟ้องอะไรเงี้ยว่าครูแบบเกเรไม่ ไม่โอเคหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยนะคะแต่ด้วยความที่เรารู้จักคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ให้ความแบบคือให้ความไว้วางใจกล้าที่จะพูดอะไรกับเขาอยู่แล้วเนี่ยครูก็เลยอธิบายตัวเองนะคะเออสุดท้ายคุณแม่ก็แบบว่าโอเคให้ความเข้าใจเราแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่บางครอบครัวเนี่ยก็จะมีว่าแบบเออการเข้าใจผิดกันแล้วก็ไม่ไม่ไม่พูดกันนะคะอันนี้ก็จะทำให้มันเป็นครอบครัวเออมันเป็นอะไร toxic ได้นะคะในครอบครัวนั้นโอเคต่อมาค่ะคือข้อที่สี่นะคะเขาบอกว่าอย่าทำให้ ใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวจะต้องเสียสละตัวเองจนเกินไปแล้วถึงจะมีค่าหมายความว่าอะไรบางคนเนี่ย ทำความรู้ทำให้ลูกหรือบางทีมันจะเป็นลูกคนโตที่ทำให้รู้สึกว่า เขาจะมีค่าก็ต่อเมื่อเขาเสียสละอะไรบางอย่างให้กับคนอื่น เขาอ่ะจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อเขาจะ มีเขาจะต้องเสียอะไรบางอย่างให้กับคนอื่นแต่ไม่ได้มีคุณค่าเพราะว่าตัวเขาอย่างแท้จริงเข้าใจคำนี้ไหม คือมันควรจะมีคุณค่าคือเขาควรมีคุณค่าเพราะว่าเป็นตัวเขาอะไม่ใช่เป็นคุณค่าเพราะว่าทุกครั้งที่จะมีคุณค่าจะต้องเสียอะไรบางอย่างในเรื่องที่สำคัญคือเพราะว่าถ้าเขาเป็นอย่างนี้อยู่เสมอเนี่ยเขาจะเวลาไปอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะยืนหยัดในสิทธิของตัวเองได้เป็นทำไม่เป็นนะแล้วก็ไม่กล้าที่จะแบบว่า แสดงความต้องการของตัวเองอ่ะจริงๆอ่ะนะพอรู้สึกว่าพอแสดงความต้องการเฮ้ยฉันผิดหรือเปล่าฉันแบบเอาเห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าฉันอะไรเงี้ยนะแล้วก็ ถ้าแต่งงานไปอะไรเงี้ยบางทีก็ไปทำตัวเป็นผ้าคีริ้วซะงั้นอ่ะคือหมายความว่าให้เขาเหยียบย่ำได้ฉันสูญเสียฉันเสียสละความสุขส่วนตัวของฉันได้ฉันเสียสละอะไรต่างๆของฉันได้ไม่เป็นไรฉันยอมได้อะไรเงี้ยนะคะแต่ในที่สุดจิตวิญญาณคุณจะถูกกลืนกินไปแบบในที่สุดอ่ะคุณก็จะไม่มั่นใจในตัวเองไม่เคารพในตัวเองแล้วมันก็จะตายจากข้างในไปเรื่อยๆไม่โอเคนะคะดังนั้นในจุดเริ่มต้นเลยคืออย่าทำให้ใครใดๆในครอบครัวจะต้องรู้สึกว่าเขามีคุณค่าก็ต่อเมื่อเขาต้องเสียสละดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองข้อหกนะคะก็คือว่าคุณอย่าเอาเรื่องของการเมืองมาอยู่ในครอบครัวนะคะคือการเมืองในที่นี้ไม่ใช่การเมืองอ่ะโอเคหนึ่งการเมืองระดับประเทศก็ไม่ต้องไม่ต้องแบบ มีนะช่วงที่เขาเล่นกีฬาสีกันอะ <laughs> แล้วบ้านหนึ่งมีสองสีโอ้โห แยกกันแบบ แยกหม้อข้าวกันกินข้าวครูก็ได้ยินมาแล้วครูรู้สึกว่าแบบ what <laughs> เป็นอะไรเป็นอะไรกันแบบคนอื่นเขาทะเลาะกันยังไม่พอมาที่บ้านมาทะเลาะกันด้วยนะก็มีนะและและการเมืองเล็กๆในบ้านคืออะไรนะคะคืออันนี้ลูกฉันนี่ลูกเธอนี่บ้านใครบ้านไหนเป็นแบบนั้นอันนี้ลูกพ่ออันนี้ลูกแม่เคยได้ยินไหมเออเวลาคนนี้ทำผิดมาแบบลูกเธอเธอจัดการสิบางทีครูก็งงว่านี่ไม่ได้เกิดมาจาก <laughs> ไม่ได้มาด้วยกันเหรอทำไมถึงมีลูกพ่อลูกแม่นะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่มันมีขั้วเกิดขึ้นในบ้านอันนี้ไม่ healthy family นะคะมันคือ toxic เลยมันคือการที่มันมันฝึกการแตกแยกตั้งแต่ในครอบครัวนะแล้วเวลาไปอยู่ที่อื่นมันจะได้ได้ยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะคะเออเราแยกฝักแยกฝ่ายแบบนี้เนี่ยนะคะมัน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 สร้างความเกลียดชังกันนะคะแล้วในหัวใจมันจะไม่สงบเนาะแล้วมันก็จะมีการ เกลียดชังไม่พอเปรียบเทียบแล้วก็ชิงดีชิงเด่นกันอะ <laughs> มันมันเป็นการสร้างแบบ vibration ที่ไม่ดีเลยในบ้านนะคะดังนั้นมันเป็นมันเป็นอะไรที่ toxic สุดๆไปเลยเรื่องนี้ดังนั้นเนี่ยอย่าอย่าสร้างความแตกแยกในบ้านดังนั้นดูดีๆนะนะคะถ้าถ้าเราอยากจะให้ครอบครัวเราแบบ healthy มากขึ้นนะคะก็ดูว่าตอนนี้มีแบบนั้นหรือเปล่าถ้ามีอยู่เรากำลังเป็นแม่ลูกพ่อลูกแม่อยู่ก็เออลูกแม่เหมือนกันแหละอะไรเงี้ยค่อยๆคืบคลานเข้าไป <laughs> ค่อยๆเปลี่ยนเข้าไปนะไม่งั้นเนี่ยมันจะฝึกให้ลูกรู้สึกแตกแยกรู้สึกไม่ดีตั้งแต่เด็กนะนะโตมาเขาก็จะแตกแยกอยากจะแข่งคนอื่นอยากจะแบบเวลาเจอใครก็ไม่สามารถที่จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับคนอื่นได้แบบนี้นะคะ โอเคทีนี้ท่านในบ้านข้อที่เจ็ดสุดท้ายนะคะ <laughs> คือคือถ้าสมาชิกในบ้าน นะสมาชิกในบ้านคนใดรู้สึกว่าไม่มีความสุขไม่อยากอยู่ด้วยละอันนี้ก็ไม่ happy นะคะคือเอ่อไม่อยากอยู่ด้วยกับคืออันเนี้ยไม่อยากอยู่ด้วยในที่นี้มันมีเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงจากห้าข้อหกข้อเมื่อกี้แหละคือจากการโดนบังคับดังพูดกันคนละเรื่องบ้างมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันเพราะว่าแบบเรื่องการเมือง <laughs> เรื่องอะไรอย่างนี้บ้างพวกเนี้ยมันทำเมื่อมีใครที่เริ่มรู้สึกว่าเราเองถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันเนี้ยถ้าไปอยู่ในครอบครัวไม่สบายใจเลยนะคะไม่อยากอยู่เลยนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้เนี่ย วิธีการแก้ทั้งหมดเนี่ยในเจ็ดข้อเนี่ยนะคะครูจะบอกวิธีการก็คือว่าอันที่หนึ่งให้เราเองเนี่ยทำไงนะง่ายๆเลยก็คือว่า เอ่อ create นะพลังงานในบ้าน ฟังดีๆ นี่คือทางแก้นะคะ <laughs> ทางแก้คือ ถ้าอยากให้บ้านเราเป็นสถานที่ที่ healing สำหรับทุกคน เป็นที่ที่แบบอบอุ่นใจ เป็นที่ที่แบบมาอยู่แล้วเงินเข้า เป็นที่ที่อยู่แล้วความรักดีขึ้นเรื่อยๆ อยู่แล้วความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆนะ อยากได้ไหม ต้องทำแบบนี้นะ เรื่องที่คุยกันทั้งหมดที่เวลากลับบ้านมาแล้วอะ งานเงินอะไรเงี้ยทิ้งไว้หมด และพูดในเรื่องที่เฉพาะเป็นเรื่องที่เบาๆเท่านั้น ถ้าจะพูดถึงเรื่องงาน พูดเรื่องงานที่มันสนุกและความภาคภูมิใจ เรื่องสนุกเรื่องตลก เรื่องเบาๆเท่านั้น อย่าพูดเรื่องหนักๆที่ทำที่ที่บ้าน เพราะว่าคุณพ่อมาอีกเรื่องหนึ่งแม่มาอีกเรื่องหนึ่งลูกเรียนมาอีกเรื่องหนึ่งมามีแต่คนบ่นเรื่องของที่ทำงานของตัวเองให้ฟังอ่ะคือไม่อยากเจอแล้วอะเจอแล้วก็เครียด เจอแล้วก็หนักดังนั้นเนี่ยเวลาเจอ อะไรไม่ดีข้างนอกเนี่ยนะก็อย่างน้อยเนี่ยเข้ามาเฮ้ยยังรู้ว่าแบบเฮ้ยในบ้านเรามีความสุขดี